วันนี้ช่องเก้าตำรอยต้องเดินนะคะ จะมาแนะนำวิธีการตรวจรายงานของอสมจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ว่าเราได้มีการลง รายงานไปแล้ว ส่งรายงาน ไปแล้วเข้าในระบบจริงหรือไม่ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบเช็ครายงานตัวนี้กันนะคะ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่รายงานอสมนะคะ ก็ถ้าเป็นของ ตำบลเราประเทศคีรีเนี่ยก็จะอยู่ในตัวที่ ตัวโน้ตของ ไลน์ของเราพสตเรานะคะ คลิกเข้าไปเนาะ เข้าไปก็เข้าด้วยรหัสเลขบัตรประชาชนของอสมของแต่ละคนนะคะ ว่า เลขบัตรอสมของเราเลขบัตรอะไรเป็นเลขสิบสามหลัก เราก็กรอกลงไปนะคะ พอกรอกเลขบัตรลงไปแล้วเนาะ กรอกเข้าไปแล้วก็เข้าสู่ระบบ มันให้กรอกต้องกรอกให้มันถูก ถ้ากรอกให้ถูก มันก็เข้าไปใช้งานไม่ได้ มันก็จะเข้าสู่มาหน้านี้ก็ ก็จะบอกชื่ออสมเรียบร้อยเนาะแต่ทีนี้เราจะไปสำรวจลูกน้ำค่าของลูกน้ำนะคะ เราต้องเข้าไปยังไงไปทางไหนนะคะ ก็ไปกดบันทึกข้อมูลนะคะ ในการสำรวจข้อมูลของลูกน้ำในหลังคาเรือนที่เราที่เรารับผิดชอบนะ เราต้องเลือกบ้าน เช่น เลือกของบ้านวังม่วง ลงของบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ที่เราจะทำการสำรวจนะคะ สมมตินี่คือห้าสิบเอ็ดเนาะ มันก็จะมีข้อมูลเนาะ ข้อมูลก็จะมีเป็นข้อมูลภาชนะในบ้านกับนอกบ้านนะคะ อ่าเราก็จะลงข้อมูล เช่น ภาชนะในบ้านที่เราไปสำรวจมีกี่ภาชนะก็นับมา มีทั้งหมด ห้าภาชนะ พบลูกน้ำหรือไม่ ถ้าพบก็ให้ลง เช่น ตอนนี้พบสองก็ลงพบสองนะคะ มีปล่อยปลาหรือไม่ ไม่มี ถ้ามีก็นับจำนวนภาชนะที่ปล่อยลูกน้ำ ปล่อยปลานะคะ ถ้าไม่มีก็ลงศูนย์ แล้วนอกจากในบ้านสำรวจเสร็จแล้ว นอกบ้านมีกี่ภาชนะนับให้หมดนะคะ ว่ามีกี่ทั้งหมดกี่ภาชนะที่มันมีน้ำขังที่เราได้รับการสำรวจ ถ้าภาชนะ ไม่มีน้ำขังณวันนั้นไม่ต้องนับมานะคะ อ่าก็สมมติว่าเราได้สามภาชนะ พบลูกน้ำทั้งสามภาชนะ มีปลากินลูกน้ำไหม ไม่มีปลา นี่คือเสร็จแล้วในกรณีของบ้านเลขที่นี้นะคะ เราก็กดบันทึกข้อมูล เมื่อกดบันทึกข้อมูลอยู่ข้างล่างเนาะเห็นไหมสถานะการอยู่ข้างล่างนะคะมันก็จะบอกว่าเราส่ง ไปแล้วภาชนะอะไรยังไงก็จะบอกว่าห้าสิบเอ็ดหมู่สามพบลูกน้ำมันก็จะบอกมีตรงนี้นี่คือช่องของการถ้าเรามีการบันทึกตัวใหม่เช่นไปบ้านน้องม่วงอีกเนาะไปบ้านเลขที่สามทีนี้ ในบ้านเลขที่สาม ในบ้านแล้วก็นอกบ้านมีลูกน้ำไหมในบ้านก็หมายรวมถึงภาชนะที่มีน้ำขังที่อยู่ในบ้านที่เราได้รับการสำรวจรวมไปถึงขาตู้กับข้าวแจกัน แล้วก็ แจกันในห้องน้ำแจกันอะไรบ้างที่มีน้ำขังก็นับมา ถ้าไม่มีน้ำขังไม่ต้องนับณวันที่เราไปสำรวจนะคะพบลูกน้ำไม่พบ ปล่อยปลากินลูกน้ำมีไหมบ้านนี้มีสาม ภาชนะนอกบ้านมีหก พบลูกน้ำหกปล่อยปลากินลูกน้ำศูนย์เนี่ย แล้วก็ จะบันทึกข้อมูลพอบันทึกข้อมูลตัวนี้มันก็จะโผล่ข้างล่างถ้าโผล่ข้างล่างแบบนี้นะคะตัวนี้เช่น มีทั้งหมดเราสำรวจไปแล้วสองหลังเนาะ ถ้าเรามีถ้ามันโชว์ข้อมูลแบบนี้แสดงว่าข้อมูลของเราเข้าไปในระบบแล้วยังไงข้อมูลของเราก็ได้รับการส่งเรียบร้อยแล้วนี่คือ ช่องทางในการดูนะคะหรืออีกตัวหนึ่งก็มากดที่รายงาน ความควบคุมการส่งรายงานก็มาดูความควบคุมการส่งรายงานเช่นเราจะดูของบ้านน้องม่วงก็แสดง เรสมา อ่ามันก็จะบอกว่ามีใครบ้างที่ยังไม่ส่งมีใครบ้างที่มีการสำรวจคือหน้าจอตรงนี้จะเป็นอสมทั้งหมดที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของบ้านนั้นๆนะแล้วก็ดูว่ามีการสำรวจกี่ คนแล้วแล้วไม่มีการสำรวจกี่คนถ้าขึ้นสถานะตรงนี้ก็คือไม่มีการยังไม่มีการสำรวจของวันที่นั้นๆนะคะ นะก็หน้าจอตัวนี้ก็จะแสดงก็จะโชว์ให้เห็นถึง การส่งหรือไม่ส่งรายงานของเราเข้าในระบบหรือไม่ก็ดูจากหน้าจอตรงนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ แล้วส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่า รายงานตัวอื่นจะมีการดูยังไงวันนี้เอาแค่ลูกน้ำก่อน